โรงแรมแห่งอนาคต หุ่นยนต์แทนคนเพียบณเมืองจีนค่ะ
I know all the feelings that we shared out in the past. Mm-hmm. And I know.
你好 from หางโจวค่ะ ตอนนี้เฟื่องมาอยู่ที่โรงแรม FlyZoo Hotel ซึ่งเรากำลังจะถูกปิดกั้นต่อจากกันนะคะ แต่ว่า <laughs> นี่คือโรงแรมที่เป็นชื่อว่า Future Hotel ค่ะ ของ Alibaba อ่าที่เขาแบบเป็นคอนเซปต์ที่เฟื่องมาดูตั้งแต่งาน สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ของงานกาล่าของ Alibaba แต่คราวนี้เนี่ยเขาเพิ่งเปิดให้บริการเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว ก็เลยขอซะหน่อยมาต่อเองนะคะ นั่งเครื่องบินมาลงหางโจวนั่งรถแท็กซี่ต่ออีก หกสิบ กว่ากิโล เพื่อคอนเทนต์นี้คอนเทนต์เดียวนะคะ <laughs> ดังนั้นมาช่วยกันดูว่า FlyZoo Hotel โรงแรมแห่งอนาคตที่เจ้าพ่อ Alibaba เนี่ยเขาทำมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่นะคะเข้ามาถึงข้างในโรงแรมค่ะ เขาก็จะมีจอที่เป็นแบบจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ขนาดยักษ์เลยนะคะ แล้วก็เขาสามารถที่จะแบบ track ได้ด้วยว่า ฮัลโหล มีคนเดินเข้ามา อ่ะเขาก็จะเป็นภาพเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะคะ แล้วเขาก็จะแบบขึ้นมาเป็นข้อความว่า Welcome to FlyZoo Hotel ค่ะ สมกับความเป็นแบบ Future Hotel ของ Alibaba จริงๆค่ะ และสังเกตนะคะว่าป้ายบอกทางก็ไม่ธรรมดา ก็คือเป็นไฟฝังอยู่ในเสานะคะ ก็จะดูล้ำๆตามคอนเซปต์ Future Hotel มาถึงขั้นตอนการเช็คอินนะคะ ก็นี่คือตู้ kiosk ที่เราสามารถเอาพาสปอร์ตหรือว่าถ้าเป็นคนจีนเนี่ยก็คือบัตรประชาชนคว่ำเข้าไปตรงที่สแกนหน้าตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะเหมือน match พาสปอร์ตกับเราแล้วก็ให้เราสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นการที่แบบ match หน้าเราเพื่อให้หน้าเราเนี่ยเป็น password สำหรับทุกๆ อย่างเป็นแบบ digital key card เราก็สามารถแบบไปขึ้นลิฟต์เข้าห้องอะไรอย่างงี้ได้เลย สแกนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ดาวน์โหลดแอปนี้นะคะ ก็คือ FlyZoo App ก็คือเป็นแอปของโรงแรมนี้ ก็จะมีรายละเอียดห้องรายละเอียดชั้นของเรานะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ว่าห้องที่เราจองเนี่ยมันมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วสามารถเลือกห้องมาก่อนได้ด้วยนะคะ เราก็จะเห็นว่าแบบมันมี facility อะไรแบบที่เราต้องการอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เฉพาะคนจีนเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นคนไทยเมื่อวานเนี่ยเฟื่องก็ลองมาสแกนดูเหมือนกันก็คือไม่ได้ <laughs> ก็จะมีพนักงานเดินมาหาเรานะคะ แล้วก็เช็คอินผ่าน mobile แทนอ่ะก็ยังดีแบบคือเขาไม่ได้ต้องมีแบบเคาน์เตอร์ traditional check in อีกแล้ว คือเขาแบบถือทุกอย่างผ่านมือถือหมดเลย แล้วตอนนี้เราก็มาเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพก็คือนั่งจาก airport ของหางโจวเนี่ยมา หกสิบ กว่ากิโล เพื่อมานอนแค่นี้และทำคอนเทนต์เพื่อทุกคน และตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าห้องแล้ว ซึ่งเราไม่ต้องมี digital door lock ไม่ต้องมี passcode ใดๆ เพราะหน้าของเราเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นกุญแจปลดล็อก <laughs> เข้าได้แล้วค่ะ เป็นสีเขียว ไหนนี่เปิดไฟเหรอ ว้า นี่คืออะไรอะ แอร์ อ๋อไฟอะโอ้ยมีไฟแบบคู่รักด้วยนะว้ายปรับไฟได้หลายระดับนะคะคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เป็นทริปหฤโหดของเฟื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราแบบ fresh fresh แล้วเรามาว่ากันใหม่ เดี๋ยวจะพาทัวร์แบบอย่างดีทั่ว FlyZoo Hotel ให้คุ้มค่ากับการลงทุนเดินทางมาหางโจวเพื่อคอนเทนต์นี้คอนเทนต์เดียว เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นห้องกันนะคะ เฟื่องได้เลขห้องเฟื่องเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูแบบสวยๆอีกหนึ่งรอบ เพราะวันนี้สดใสแล้ว <laughs> เข้ามาในนี้สังเกตไม่ต้องควักคีย์การ์ดเลยเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มีกล้อง please look here for face recognition นี่เขาก็จะถ้าเป็นเอ่อ guest จะเป็นสีขาว แต่เฟื่องเป็นแขกที่พักที่นี่นะคะ ก็สามารถเป็นสีเขียวแล้วก็กดชั้นที่ต้องการได้เลย แล้วก็กดชั้นอื่นไม่ได้นะคะ หน้าเราล็อกอยู่กับชั้นที่เราพักเท่านั้นค่ะ นี่ห้องของเราค่ะ เห็นสีเขียวไหมคะ ปลดล็อกเรียบร้อยค่ะ ยืนข้างหน้าปุ๊บก็คือสแกนหน้าปุ๊บใช่เลยนะคะ นี่คือห้องของเรา ห้องที่เฟื่องจองเนี่ยราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะคะ ก็ประมาณ สี่พัน แต่ใช้ได้เลย มีความแบบอลังการนะคะ ก็จะมี การตกแต่งที่ดูแบบ เป็น Future Hotel นะคะ มีความล้ำๆ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเป็นไฟเราเปลี่ยนสีได้ แล้วแต่ว่าอยากได้สีอะไร เราก็สังเกตว่าเขาค่อนข้างทำมาแม้จะเป็นภาษาจีนล้วนแต่ปลั๊กก็รองรับต่างชาติประมาณหนึ่งนะคะ และม่านค่ะก็จะมีปุ่มนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติ มีม่านสองชั้นอ่า สว่างค่ะ จะใช้มือลากก็ นี่นะ อ่า <laughs> พระเอกของห้องนี้อยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆก็เหมือนคล้ายๆกับพวกแบบ ไอ โอ ที ที่บ้านเราที่เราจะมีลำโพงไว้สั่งเสียง แต่สิ่งนี้มีชื่อว่า Tmall Genie เขาก็จะรับคำสั่งของเรา แต่ความโหดก็คือเป็นภาษาจีนเท่านั้น ดังนั้นเราก็มีผู้ช่วยค่ะ ก็คือ Google Translate ของเรานะคะ ที่จะให้พูดภาษาจีนใส่เจ้านี่ไปนะคะ Tmall Genie
在。
关掉灯อ่ะ
已经为您关闭房间的灯。
<laughs> สำเนียงพอได้อยู่เด้อ โอเค ไหนลองเปลี่ยนใหม่ Tmall Genie
Hello，
打开灯
已经为您打开房间的灯。
พูดจีนได้แล้วจ้า <laughs> Tmall Genie
为你找到相关视频，你要打开第几个？
How's the weather today?
为你找到相关视频，你要打开第几个？
<laughs> ไว้รอเขาพูดภาษาอังกฤษได้ก่อนแล้วกันเนาะ แต่วันว่าเขาก็มีความอัจฉริยะของเขาอยู่ในตัวของเขานะคะ เก่งมากจ้าจีนี่ ใครแปลออกก็บอกมานะคะ ตอนนี้นะคะเราทดลองใช้ Tmall Genie นะคะ สั่งมาส่งที่ห้องเรา ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็พอเขามาถึงเนี่ยเมื่อกี้มีเสียงกดออด มาดูซิว่าใครกดออดนะคะ ว้าย <laughs> แล้วก็เขาก็จะมีโค้ดนะคะมาให้เราเอ่อกดเพื่อเราจะได้ปลดล็อกได้ถูกลิ้นชักนะคะ เพราะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถทำงานพร้อมกันได้สาม task ก็จะได้ป้องกันการแบบกดไม่พลาด อ่า เดี๋ยวเราก็กดรหัสไปนะคะหกนี่ อ๋อ เอา slippers โอเค โอเค เราก็กดปุ่มนี้นะคะ อีกทีหนึ่ง
So we'll close the box.
อ่า เขาก็จะปิดไป แล้วเขาก็จะ bye bye นี่ค่ะ แล้วเขาก็แบบเออทำหน้าที่เสร็จแล้วก็ขอเดินกลับไปลิฟต์เองนะคะ นี่คือตู้ vending machine นะคะ จากที่แบบอยู่เมืองไทยเราจะแบบหยอดเหรียญกดใช่ป่ะ นี่ก็คือเราใช้ Alipay นะคะ สแกนเพื่อเปิดตู้ จากนั้นเนี่ยก็มีของอยู่ในนี้นะคะ เราสามารถหยิบอะไรไปก็ได้เลยดูแบบเออสินค้าโอโอริโอเอาไหมอะไรเงี้ย แล้วก็พอเราหยิบออกมาหนึ่งอัน อ่ะ อันนี้ยังไม่จ่ายตังค์ แต่ถ้าสมมติเราออกมาปุ๊บ เราปิดประตูปั๊บ อันเนี้ยคือเขาจะตัดตังค์เราออกไปอัตโนมัติ เขาก็จะใช้เหมือนพวกแบบสแกนเอ่อตำแหน่งสแกนสถานที่นะคะว่าพิกัดเนี้ยของอะไรหายไปจากตู้ แล้วก็จะตัดเงินเราออกไปตามจำนวนของสินค้านั้นๆค่ะ ห้องอาหารที่นี่นะคะเขาก็มีความไฮเทคเหมือนกันค่ะ ตอนนี้กำลังลงมากินข้าวเช้านะคะ เขาใช้ระบบ facial recognition เหมือนกันในการบอกว่าคุณเป็นแขกของที่นี่หรือเปล่า มีสิทธิ์ได้เข้าไปกินหรือเปล่า แต่สังเกตดูว่าเขายังจะมีพนักงานอยู่นะคะ จะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มแรกในการที่เปิดโรงแรมได้ไม่นานนะคะ แต่เชื่อว่าในอนาคตก็ไม่แน่อาจจะมีการปรับให้มันแบบไม่ต้องใช้พนักงานเลยก็ได้ เพราะว่าสังเกตคือพนักงานก็มีไว้แบบ support เฉยๆนะคะนี่ Good morning. อ๋อแล้วก็มีขึ้นชื่อนามสกุลทุกคนของเราด้วย เก๋มากๆ ตามเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนนะคะตอนนี้ เราเข้ามาในร้านอาหารนะคะ ก็จะมีหุ่นยนต์ตัวเดิมค่ะ ซึ่งก็จะทำหน้าที่ช่วยในการเสิร์ฟอาหารด้วยนะคะ เขาก็บอกว่ามันจะมีหุ่นยนต์ หก ตัวในโรงแรมนี้ค่ะ นี่ก็เป็นหุ่นยนต์ที่ช่วยเสิร์ฟอาหารนะคะ ซึ่งก็จะเดินไปตามโต๊ะ เมื่อกี้เขาก็ไปเสิร์ฟชาให้อีกโต๊ะหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็น Future Fitness Center ค่ะ ใช้หน้าเราเหมือนกันในการปลดล็อกเข้าไปในห้อง เราต้องไปสแกนหน้าตรงนี้ค่ะ โอเค เราเข้ามาข้างในนะคะ อ๋อ แต่ว่าก็ถือเป็นฟิตเนสโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่เขาคือ Magic Spot ค่ะ ก็คือจะให้เราเอาตัวเรานะคะ เข้าไปตรงที่เขากำหนด ซึ่งเป็นแต่ภาษาจีนก็คืออ่านไม่ออก <laughs> หุ่นยนต์ชงค็อกเทลและกาแฟอัตโนมัติค่ะ ว้าว รัวเลย เย้ <laughs> อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเอ็นดู ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สังเกตว่ายังต้องใช้พนักงานอยู่ในการตกแต่งความสวยงาม แต่ว่าขั้นตอนในการแบบ mix ค็อกเทลทุกอย่างเนี่ยใช้หุ่นยนต์หมดเลย แล้วก็แบบตั้งแต่เขย่าหยิบของเอาล้างแก้วอะไรเงี้ย ก็ถือว่าค่อนข้างว้าวเหมือนกันค่ะ นี่คือหุ่นยนต์ทำไอติมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ทำน้ำดื่มด้วย นี่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาทำอะไรให้เรานะคะ เฟื่องอยากกินไอติมพอดี เฟื่องกดไปที่ mix อ่า นี่เขาก็จะมีแบบว่าเอาหนึ่งอันนะ อย่างนี้ เราก็กด อันนี้เขาบอกว่าจ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะ พอจ่ายจ่ายเสร็จนะคะ หุ่นยนต์ก็จะทำให้เลย โห <laughs> นี่ค่ะ ไอติมเสร็จแล้วนะคะ นี่ ได้แล้วค่ะ เจ๋งเหมือนกัน เขาชื่อว่า มิสเตอร์ Doer's Home Station นะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ได้แล้วสองอย่าง <laughs> คนก็มาดูเราเต็มเลยนะคะ และนี่ค่ะ ตรงล็อบบี้นะคะ ก็จะมีตู้ให้เรายืม power bank นี่ วิธีการเราใช้ Alipay หรือ WeChat Pay ก็ได้นะคะ สแกนแล้วก็จ่ายค่ายืมไป ส่วนนี้ก็คือตู้ล็อกเกอร์นะคะ เอาไว้ฝากของ ซึ่งวิธีการก็คือเขาจะสแกนหน้าของเรา แล้วก็จะทำการปลดล็อกตู้ หรือว่าเวลาเรามาเอาของเนี่ยเขาก็จะแบบ match หน้าเราเข้ากับว่าตู้ไหนเป็นตู้ของเรา หน้าเราทั้งโรงแรมนี้เนี่ยคือใช้เป็น digital key card ทั้งสิ้น ห้องนี้นะคะก็เป็น lobby lounge ค่ะ มีความเป็นแบบอวกาศล้ำๆด้วยจอเจออะไรเงี้ย จะสังเกตว่าเป็นจอแบบเต็มผืน แล้วก็เป็นไฟ display พวก ad ต่างๆนะคะ ก็เป็นการใช้ ad แบบเนียนๆ เป็น decoration ไปด้วย แล้วก็มีจอที่ใหญ่มาก ตอนเย็นก็แขกสามารถมาใช้ร้องเพลงได้ เมื่อกี้มี Frozen ด้วยนะคะ Let It Go แต่ว่าเรามาไม่ทันเป็นเพลงจีนไปแล้วค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความอัจฉริยะของ FlyZoo Hotel Future Hotel จาก Alibaba ค่ะ นี่เป็นเพียงสาขาแรกและเป็นโปรเจกต์นำร่องค่ะ เขาก็มีแผนว่าจะขยายต่อไปในเมืองอื่นๆของจีนอีก แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในอนาคตจะรองรับภาษาอังกฤษ ทุกๆคนจะได้ไปเที่ยวกันได้อย่างสบายใจค่ะ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับโลกไอทีไปด้วยกัน อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้สมกับที่เฟื่องนั่งรถเหมือนแบบไปปทุมธานี หกสิบ กว่ากิโล แล้วก็นั่งเครื่องมาที่นี่โดยเฉพาะด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ